ขึ้นถ้าเราดื่มน้ำช่วงท้องว่างหลังตื่นนอน รู้ไหมว่าทำไมคนญี่ปุ่นอายุยืนมีสุขภาพดี แถมผิวสวย ด้วยความลับอยู่ที่สิ่งที่พวกเขาทำทันทีหลังตื่นนอนก่อนแปรงฟันด้วยซ้ำ พอเขาตื่นปุ๊บยังไม่แปรงฟันด้วยซ้ำเขาจะดื่มน้ำเปล่าอุณหภูมิห้อง หนึ่งถึงสอง แก้วทันที แล้วร่างกายจะเปลี่ยนไปแบบนี้เลย หนึ่ง กระตุ้นระบบขับถ่าย น้ำที่เข้าไปตอนท้องว่างจะไปกระตุกลำไส้ให้ตื่นตัว ช่วยขับถ่ายง่าย ท้องไม่อืด ไม่ผูก สอง ล้างไต ลดนิ่ว การดื่มน้ำทันที ช่วยล้างของเสียสะสมในไต ลดโอกาสเกิดนิ่ว แถมยังช่วยป้องกันกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้ด้วยนะ สาม ช่วยเผาผลาญ น้ำเย็นหรือน้ำอุณหภูมิห้องตอนเช้า ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญ ใครลดน้ำหนักอยู่อย่าลืมข้อนี้ สี่ ขับสารพิษ ตอนเรานอน ร่างกายสะสมสารพิษไว้เยอะ น้ำจะช่วยพาร่างกายล้างตับ ไต ระบบเลือดแบบธรรมชาติ ห้า ผิวสดใส ดูมีน้ำมีนวล เพราะน้ำช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น เซลล์ผิวฟื้นตัวไวขึ้น ตื่นมาก็รู้สึกหน้าสดใสไม่โทรม หก บำรุงผม ถ้าเลือดไปเลี้ยงหนังศีรษะดี ผมก็ร่วงน้อย แข็งแรงเงางามขึ้นได้ เจ็ด ลดอาการจุก เสียด แน่น